วัดท่าประชุมบ้านดอนดู ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในอำเภอบ้านฝาง และพื้นที่ใกล้เคียง มีพระอธิการประชุม คัมภีรธรรมโม เป็นเจ้าอาวาสวัด และเป็นเจ้าคณะตำบลหนองบัว ได้นำพาคณะสงฆ์และชาวบ้าน พัฒนาวัดให้มีความร่มรื่น สะอาดสะอ้าน มีความสงบร่มเย็น และยังเป็นแหล่งอบรมความรู้ และเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านของการพัฒนาสังคมและชุมชน ในรูปแบบสุขภาพร่วมสร้าง ศิลปะร่วมจิต ชาวประชาร่วมพัฒนา ผลักดันให้พระสงฆ์มีความรู้รอบด้าน แม้ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทางวัดเองก็มิได้นิ่งนอนใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น วัดได้มีบทบาทในการรณรงค์ป้องกันการแพร่กระจายของโควิด -19 ร่วมกับชุมชน ตลอดจนบทบาทในการดูแลสุขภาพคณะสงฆ์ทั้งภายในวัดและคณะสงฆ์ในเครือข่าย ในบทบาทของพระคีลานุปัฏฐาก ร่วมกับชุมชน ในการส่งเสริมสุขภาพในยามปกติ และร่วมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในสถานการณ์วิกฤต โดยทางวัดได้กำหนดให้มีมาตรการเข้มข้น ให้พระทุกรูปสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ขณะออกบิณฑบาตและอยู่ในบริเวณวัด เว้นระยะห่างระหว่างพระสงฆ์กับญาติโยมที่มาใส่บาตรหรือทำกิจกรรมต่างๆภายในวัด จัดให้มีการคัดกรองบุคคลเข้าออกภายในวัดอย่างเข้มงวด จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ และการตรวจวัดไข้บุคคลที่เข้าออกวัด และมีการจำกัดจำนวนญาติโยมที่จะเข้ามาทำบุญ หรือทำกิจกรรมต่างๆภายในวัดอย่างเข้มงวด ตามมาตรการ DMHTTA
สำหรับเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันโรคโควิด -19 เนาะ ก็คือทางศูนย์อนามัยเขตขอนแก่นเราก็มีแนวนโยบายมีบทบาทในการอภิบาลระบบเกี่ยวกับสุขภาพ และอนามัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประชาชนนั้นได้มีความรู้ด้านสุขภาพและมีสุขภาพที่ดีเนาะในการป้องกันโรคโควิดนะโดย DMHTTA นะคือการเว้นระยะห่างหรือว่าการใส่หน้ากากมีการล้างมือแบบสม่ำเสมอแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ อาคารสถานที่ก็ต้องมีช่องระบายอากาศอย่างเพียงพอนะช่องระบายอากาศอย่างเพียงพอคือการเปิดประตูหน้าต่างอย่างนี้เป็นต้นในที่มาตรการของการ ป้องกันโรคโควิดของพวกเราเนี่ย
ค่ะ ตอนที่มีกิจกรรมมาวัด แล้วก็ เวลามาแล้วก็พระอาจารย์ก็เตรียมหน้ากาก แล้วก็เตรียมแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าก่อนออก แล้วก็ป้องกัน รักษาความระยะห่างค่ะ แล้วก็เวลามีงานแล้วก็ ประชาสัมพันธ์บอกให้ชาวบ้าน ป้องกันออกจากบ้านก็สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็อยู่ระยะห่าง เวลา ไปทำบุญเนี่ยก็ทำ อยู่ระยะห่างป้องกันตัวแล้วก็แบบที่ว่าโรคเรามันไม่เห็นตัวก็แนะนำให้เขาแบบที่ว่ารักษาตัวเองค่ะ
ในขณะที่ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่นได้มีบทบาทในการอภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพและสุขภาพดีในสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 โดยยึดหลักปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน DMHTTA
โดยมาตรการที่ทางภาครัฐของเราได้พยายามรณรงค์ก็คือเรื่องของ DMHTTA นะครับรวมไปถึงในเรื่องของตัวกรมอนามัยเองเนี่ยเราได้มีการจัดทำเรื่องของแอปพลิเคชันไทย Stop COVID Plus นะครับในการที่สถานที่ที่เป็นแหล่งรวมของคนเยอะๆนะครับรวมไปถึงวัดของเราด้วยเนี่ยนะครับที่จะต้องมีการประเมินนะครับว่าเรามีความสะอาดเพียงพอตามมาตรฐานของกรมอนามัยผ่านแอปพลิเคชันไทย Stop COVID Plus ไหมนะครับ
และนี่คือตัวอย่างของการดำเนินงานในบทบาทของวัดส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งนอกจากเป็นศูนย์รวมจิตใจของญาติโยมในชุมชนแล้ว วัดท่าประชุม ยังมีบทบาทในการดูแลสุขภาพของชาวชุมชน และคณะสงฆ์ด้วยการใช้แนวคิด ลานวัด ลานธรรม ลานสุขภาพ นำการพัฒนาอีกด้วย